มาเก็งโจทย์ TOEIC ประจำวันกันนะฮะ ข้อนี้ใน choice เนี่ยมีคำว่า encourage รูปต่างๆกัน เฉลยเร็วๆก่อนนะครับ ตอบเป็นข้อ AN นะฮะ ฟังเฉลยละเอียดนะฮะ สังเกตจากโจทย์นิดหนึ่งว่ามันยังไม่มี verb แท้เลยนะ 1 ประโยคต้องมี verb แท้อย่างน้อย 1 ตัว ถ้าจะมีหลายตัวต้องมีคำเชื่อม 1 ประโยคต้องมี verb แท้นะฮะ ทีเนี้ยบางคนมองว่า to work ก็เป็น verb ไม่ใช่เหรอครูเบิร์ต แต่มันไม่ใช่ verb แท้ ท่องไป to verb pure ก็วิ่งเลยไม่ใช่ verb แท้ to verb pure ก็วิ่งเลยไม่ใช่ verb แท้ verb แท้หายไปนะครับ ตัด choice ข้อที่ผิด100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย คือข้อ B boy กับ C cat เพราะ to verb pure ก็วิ่งเลยไม่ใช่ verb แท้ เหลือ A กับ D dog นะฮะ D dog เนี่ยเขาเรียกว่า passive voice จำครับ ถ้าเกิดเจอโครงสร้างมี verb to be ตามด้วย verb ช่อง 3 แบบนี้ ให้แปล verb to be ว่าถูกโดนหรือได้รับนะฮะ ถูกโดนหรือได้รับ อย่างนี้เป็น are encouraged encouraged แปลว่าสนับสนุนส่งเสริม ก็หมายถึงได้รับการสนับสนุนส่งเสริมนั่นเอง ส่วนข้อ A เนี่ยสนับสนุนเอง ต้องแปลโจทย์นิดนึงเขาบอกแบบนี้นะว่า การจ่ายโบนัส การให้ทำงานสั้นลง แล้วก็การมีสวัสดิการต่างๆ ให้เนี่ยมันสนับสนุนพนักงานให้ทำงานหนักขึ้น แล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิม สนับสนุนถูกไหมไม่ใช่ได้รับการสนับสนุน ดังนั้นต้องตอบเป็นข้อ A ย้ำอีกครั้ง D dog เนี่ยผิดนะ เพราะมันจะแปลว่า การให้โบนัส การทำงานสั้นลง สวัสดิการต่างๆ ได้รับการสนับสนุนพนักงาน ที่จะทำงานหนักขึ้นและดีกว่าเดิม มันไม่ค่อยรู้เรื่องฮะ ก็คือพวกโบนัส การทำงานสั้นลงสวัสดิการเนี่ยมันไปช่วยเสริมสนับสนุนให้พนักงานเนี่ยขยันขึ้น แล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิม ลักษณะนั้น ดูศัพท์นิดนึง benefit แปลว่าสวัสดิการได้ด้วยฮะ benefit สวัสดิการ นักเรียนเห็นด้วยไหมว่า การที่จะทำให้พนักงานเนี่ยขยันขึ้นทำงานดีขึ้น เจ้านายเนี่ยควรจะอัดเงินไปเยอะๆ ให้สวัสดิการเยอะๆ นักเรียนคิดว่าช่วยไหม ตามความเห็นครูเบิร์ตนะ คิดว่าช่วย แต่ความสุขต้องมาด้วย ถ้าเกิด อัดเงินเยอะมากเลย แต่ความสุขน้อยมากหรือไม่มีเลยอ่ะพนักงานก็ลาออกได้ เคยรู้จักพี่คนหนึ่งนะฮะเขาได้เงินเดือนแสนสองแสนเลยแต่เครียดมาก กดดันมาก ปัจจุบันลาออกแล้วมาประกอบธุรกิจส่วนตัว ดังนั้นเนี่ยความสุขยังไงมันก็ต้องมีแทรกซึมอยู่ในการทำงานบ้างเนาะฝากคำคมทิ้งท้ายนะครับคำคมวันนี้เขาบอกว่า education is the movement from darkness to light. Education คือการศึกษานะฮะเขาบอกว่าการศึกษาเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่จากความมืดมิดไปสู่แสงสว่างครูเบิร์ตตีความง่ายๆของครูเบิร์ตแบบนี้ครับว่า ถ้าเกิดเราถึงบางอ้อเรื่องอะไรอ่ะ เราจะ รู้สึกเลยว่าเฮ้ยทำไมสมัยก่อนเราไม่รู้ เช่นสมมตินะ ครูเบิร์ตเนี่ยเคยใช้โปรแกรม Photoshop ไม่เป็น ครูเบิร์ตจะรู้สึกว่าปุ่มมันเยอะมาก แต่พอเรียนรู้จนคุ้นเคยอ่ะเอ้ย จริงๆ เราก็ใช้ไม่กี่ปุ่มมันก็ไม่ได้ยากอะไร หรือ TOEIC สมัยก่อนเลยครูเบิร์ตจะรู้สึกว่า มันมีศัพท์หลายคำเลยที่เราไม่รู้ว่าแล้วเราจะได้เต็มได้ยังไง แต่พอฝึกบ่อยๆเข้าครูเบิร์ตรู้สึกว่า เฮ้ยศัพท์คำนี้ก็ออกอีกแล้ว grammar เรื่องนี้ก็ออกซ้ำไปซ้ำมาโอ้ยอันนี้ง่ายจะตายเนี่ย ได้เต็มก็ไม่แปลกหรอก เพราะครูเบิร์ตถึงบางอ้อแล้วนะฮะ ดังนั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครฝึก TOEIC อยู่ รู้สึกว่าตัวเองมืดแปดด้านเลย ฝึกไปเรื่อยๆฮะ เพราะว่า education การศึกษา การเรียนรู้เนี่ย มันจะทำให้นักเรียนมาสู่แสงสว่างหรือถึงบางอ้อได้นั่นเอง พอถึงบางอ้อปั๊บจะรู้เลยว่า เฮ้ยจริง ๆ แล้วอะถ้าเกิดเราคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษ มันก็ไม่ได้ยากนะ TOEIC เนี่ย